เรามันวัยทำงานอะเนาะ วันวันหนึ่งมันก็ต้องเจอคนหลายคน ทั้งลูกค้าไหนจะเพื่อนร่วมงานอีก มันก็เป็นธรรมดาที่ต้องมีเรื่องให้เครียด ปวดหัว หรือบางทีก็ปวดไมเกรน หรือวันไหนต้องเดินทางไปเจอลูกค้า เมารถอีก โอ้ยจะบ้าตาย ตั้งแต่รู้จักยาดมเจริญ โอ้โห นี่แหละคือสิ่งที่มันเกิดมาเพื่อเรา วันไหนเครียดก็ดม ปวดหัวก็ดม เมารถเมาเรือก็หยิบขึ้นมาดม พอดมแล้วมันรู้สึกดีขึ้นจริงๆเลยค่ะ และอีกอย่างที่ชอบนะคะ คือเขาจะมีกลิ่นที่หอม คือมันจะหอมสมุนไพรค่ะ ดมแล้วมันจะรู้สึกเย็น สดชื่น ตื่นตัวไปทั่วร่างกายเลยค่ะ ดมที่จมูกโล่งแบบเปิดกะโหลกเลยทีเดียว ใครที่ชอบกลิ่นสมุนไพรน่าจะรักเลยค่ะ ยาดมเจริญเขามีสูตรเฉพาะใส่ใจเรื่องกลิ่นสมุนไพรมากๆ ดมและเย็นสดชื่นไปถึงกระเพาะ เป็นลมก็ตื่น ตายก็ฟื้น สว่างว่าไปทั่วร่างกายเลยค่ะ แถมขวดยังพกพาง่าย สามารถพกพาติดตัวไว้ในกระเป๋า อยากใช้เมื่อไหร่ก็สามารถหยิบมาใช้ได้ทันใจเลยค่ะทำให้ชีวิตการทำงานดีขึ้น มีสมาธิมากขึ้น อารมณ์ก็ดีขึ้น ชีวิตแฮปปี้ดีค่ะ